สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมและน้องนะครับ วันนี้ผมกับน้องนะฮะจะชวนคุณผู้ชมมากินหอยนางรมครับคุณผู้ชม วันนี้เรามีหอยนางรมตัวใหญ่ ๆ นะครับไหนช้อนพี่มา
เอาเก็บไว้ในกระเป๋า
ไหนโอ้โหเอาจุดตัวนี้ก่อนดิตัวนี้อ้วนกว่า
นี่นี่นี่
อ่าตัวนั้นละนนท์นะ นี่คุณผู้ชม อื้อหื
กลิ่นหอมมากเลยพี่เกมมันเนี่ย
อ หอยนางรมตัวอย่างใหญ่ ใส่อะไรก่อนนะ ไม่ได้กินนานแล้วลืมแล้ว
น้ำ น้ำพริกเผาน้ำจิ้มซีฟู้ด
เหรอ
แล้วก็ตามด้วยกระถินแล้วก็ อ่าหอมนี่กระเทียมนะ หอมเจียว แล้วก็หอมเจียว
บีบมะนาวก่อนเลยเราอ่ะอืมเนี่ย
อืม ผมไม่ใส่เลยเลยพี่เกม
เนี่ยเนี่ย
โอ้โห
อื
มามาเอามา
ม สุดยอด
อืม
อือ
อืม
สุดหวาน
สุดยอด กินกับน้ำพริกเผาอะ
ใช้มือกันแล้วกันนะคุณผู้ชม
เฮ้ย
อ่า
ผมใครเนี่ย
ผมใครไม่รู้ครับ แต่ที่แน่ๆไม่รู้ผมผมหรือเปล่า
เกม ไม่ใช่หรอก โอ้มันมีครบนะพี่เกมมีมะนาวด้วยวันนี้
อืม
ซีดไหม ยอด หอมเจียวใส่ นี่
อือหือ
แล้วก็ใส่เลย อืม
นนท์เนี่ยอย่าคึกนะวันนี้ คึกไหมเนี่ย
คึกทุกวันอยู่แล้ว
ฮะ
วันนี้อาจจะคึกเป็นพิเศษหน่อย
ผมเต็มปากผมเข้าปาก <laughs> ฮะคึกทุกวัน
ฮะ
คึกทำอะไรอะ
อืม
ทำอะไรตอนคึกอะ
ฮะ ก็ออกกำลังกายนะ
อ๋อ
เออวันนี้แบบ อะดรีนาลีนมันกำลังแบบพุ่งอะ
ผมไม่เชื่อครับออกกำลังกายอะ
แล้วแต่
นนท์ต้องคึกอย่างอื่น
นั่นแหละพี่เกมก็ ก็คึกแหละ
<laughs> เอาน้ำจิ้มมาไหน เอาน้ำจิ้มมาไหน ติดเอาเขียวแล้วแดง
เอา
เอายกไปเนี่ย
ผมอยากกินเขียว
ไปยกไปกลางกลางเนี่ย วันนี้มาจากไหนไม่รู้ครับผมหอยอะแต่อยากกินหอยสุราษฎร์อะหอยสุราษฎร์เขาว่าหอยใหญ่
โอ้ย โอ้โห
ใช่ไหมครับคุณผู้ชม
อันนี้หอยอะไรอ่ะพี่เกม
อันนี้หอยอะไรไม่รู้ยังไม่รู้ไงถึงถามไง
น้ำพริกน้ำน้ำพริกเผาวันนี้สุดยอดเลยอ่ะ
ว่าพี่เผาไปอ๋ออันนี้อันนี้
มันเข้ากันมาก
อยู่ข้างหน้าผมหมดเลย มันจะไหลนะมันจะไหล
แล้วก็บีบมะนาว มะนาวนี่ตัวชงเลย อืม ใส่ใส่
กินให้จุ ไม่ได้กินนานครับคุณผู้ชมไม่ได้ชวนนนท์กินหอยใหญ่นานมากเลยอ่ะ
อืม อืม
บีบมะนาวใส่ลงไป นะครับทุกคน หอยตัวใหญ่อื้อหือ
อืม
อืม อื้อหือ
คัมเบอร์เลเตอร์ โอ้ย ตัวมันใหญ่มาก
เต็มปากเต็มคำ
ผมชอบเอ็นหอยนะพี่เกม มันหนึบหนึบเอ็นหอยมันไอตรงเนี้ย
เอ็นหอย
ใช่เขาเรียกว่าเอ็น
เหรอ
พี่เกมจะเรียกว่าอะไร
ไม่เรียกดีกว่า กลัวเรียกผิด
อ๋อ แล้วแต่
เรียกผิดแล้วยุ่งเลยนะ
เอ็นหอยก็เรียกว่าเอ็นหอย
แต่น้ำพริกเผาเยอะครับคุณผู้ชมหอยนางรมทรงเครื่องมันจะอร่อยมาก
แซ่บ โอ้รอบที่แล้วไม่มีมะนาวนะพี่เกม
ไม่มีลืมมะนาวบีบใส่มันถ้าบีบมะนาวใส่มันจะเพิ่มความหอมอีก
รอบนี้เราแบบว่าครบมะนาวด้วยคือมันสุดยอด
ใช่ นี่ พลาดไม่ได้ครับผมวันนี้จัดหอยสดๆ
อืม อืม
อือหือ อือหือ
อืม
หอยเกือบล้นปาก
จี๊ดจ๊าด อืม
หอยใหญ่ล้นปากเลย ไม่เคย
ผมไม่มีคำว่าล้น
ไม่เคยกินหอยใหญ่ขนาดนี้
ผมไม่มีคำว่าล้นอ่ะ ปากใหญ่อยู่แล้ว
อือหือ นี่คุณผู้ชม จุ่มซีฟู้ดลงไปครับผม
ต้องลองแบบไม่จิ้มอะไรเลยแล้วใส่แค่มะนาว สะดุ้งสะดุ้ง
จิ้มกับน้ำจิ้มก็อร่อย
นี่ อือ
หอยใหญ่มันกรอบมันหวานแบบมันเต็มปากคุณผู้ชมมันได้รับรสหอยแบบเต็มพิกัดเลย
สุดยอดอะ
สุดยอดเลยเนาะหอยตัวเล็กที่แบบ กระปุกก็สามสิบห้าไม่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 สะใจเลยเนาะ
มัน อันนั้นมันแบบเวลามันเคี้ยวแล้วมันจะเละไปเลยอันนี้มันยังมีแบบเนื้อให้เคี้ยวสุดยอด
อืมเละไปเลย แต่นี่มันแบบโอ้โหนี่ไง อือหือ
ตัวเบลเลอร์อะ
ว้าว ขออนุญาตใช้มือนะผมในการลองนะ นี่ ใช้ช้อนดีกว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกว่าไม่สุภาพ บีบมะนาวใส่ลงไป
เข้ากับน้ำพริกเผาเวอร์
นี่ใส่หอมเจียวลงไป
โอ
ใส่เย้อะยิ่งอร่อยใส่น้อยก็ยิ่งมัน
ใส่เยอะล้นปากสิ
ใส่เยอะ
<laughs> เราใส่แบบพอดี
เหรอ
ใช่แล้ว
แล้วใส่ใจอ่ะ
ใส่ใจก็โดนเขาทิ้งไง อืม อืม อืม
มันหวาน เอาเราชวนคุณผู้ชมหรือยังในวันนี้
ยังเลย
อ้าวนนท์ไม่ชวนเลยนะ
มาครับคุณผู้ชม
อืม
ไอหอยนางรม
กินแล้วจะมีอะไร
มีแรง
อ่าโอเค
อืม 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 กินกับกระถินอะหวานมาก
ผักอื่นไม่ได้เหรอ
ไม่รู้อะแต่เขานิยมกินกับกระถินกันแล้วก็กินกับกระถินอะ
เหรอ
แล้วจะกินกับผักบุ้ง
อืม ต้องลอง เอาหายหมด
อืม โอ้โห ดูมือดูมือผมแล้วดูหอย
มาครับทุกคน
ตัวเบ้อเริ่มเลยเนี่ย เข้าปากหมดไหมเนี่ยพี่เกมตัวเนี้ย
หมอเมื่อกี้ยังบอกว่าปากใหญ่อยู่
ธรรมดา อือ
อันนี้เผาเยอะผมชอบคุณผู้ชม
มันหวาน
มันหวานมันเข้มข้น มันเข้มข้น เออ
อะไรหล่นนะ โอ้โหดูเกมใส่แล้วพริกเผา เยอะมาก
ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย
เราต้องใส่ให้มันพอดีสิ
ใส่เท่ากับตัวหอยอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยคุณผู้ชม
บีบมะนาวเข้าไป
อื้อหือ
อืมงึบงึบงึบเลยอ่ะ อืมอืม อืม อืม
หอยมันอร่อยอยู่แล้ว
อ่ะ สุดจริงวันนี้
ไอ้นนท์พี่ให้สองตัวเอาไหม
เล่นถ้าผมจะอิ่มอ่ะ
อืมหอยมันตัวใหญ่คุณผู้ชมอยากให้น้องสองตัวเลยคุณผู้ชม
มันตัวใหญ่มาก
เพราะนนท์ ต้องบำรุงช่วงนี้คุณผู้ชมครับ
โอ้ยไม่ต้องบำรุงผมก็แข็งแรง
วัยกำลังวัยกำลัง วัยกำลังต้องบำรุง กำลังโตครับผม
โตกับพี่เกมแล้ว
อืม อ่ะนี่
<laughs> มาลองใส่เยอะๆมั่งมันอร่อยยังไง ต้องผมต้องใส่
เยอะกว่านี้
ฮะเยอะกว่านี้อีกเหรอ
เออเครื่องจอดเลย อืมแอม เต็มพิกัดเลย
นี่นะ
อืม
มันเปลืองไปไหมพี่เกม
โอ้ไม่ต้องเปลืองครับผม
โอ้โห แทบจะบังหอยอ่ะ
ยิ่ง ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยเยอะ
อ๋อ
นี่
มันจะไม่มีรสชาติหอยนะพี่เกมใส่เยอะเกิน
เหมือนส้มตำอ่ะ ยิ่ง
เหมือนใส่น้ำปลาร้าเยอะก็ยิ่งแซ่บ
อ่ายิ่งปรุงเครื่องเยอะยิ่งแซ่บ เพราะฉะนั้น เราต้องใส่เครื่องเยอะมันถึงแซ่บ ไม่ต้องห่วงเครื่อง
มา
นี่ มาคุณผู้ชม
อืม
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 อือหือ
หวานเจี๊ยบ
นุ่มละมุน
อืม
ยกให้ เอาเลย แค่นี้พี่ก็
ฮะ
พอแล้ว
มีแรงแล้ว
มีแรงแล้ว <laughs>
ตัวนี้ไม่จิ้มดีกว่า มะนาวเพียวๆเลย นี่
มันหอมเนาะเพิ่มมะนาวไป
ใช่หอมมะนาว
ซีฟู้ดก็หอมมะนาวอยู่แล้ว
ใส่มะนาวอยู่นี่มันก็ได้กลิ่นแบบสุดยอดเลยนะ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยเนื้อมันหลุด นี่นี่นี่
แซ่บด้วยใจว้าว
อืม
นี่ตำได้หอมได้หอมหอม
อืม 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 อืม
วันนี้ก็จัดหอยตัวใหญ่ๆนะครับผมแบบหลายตัวเลยนะครับผม
จุใจเลย
คนหนึ่งน่าจะหกเจ็ดตัวได้นะครับวันนี้ก็คงจะนอนฝันดีนะครับ
อืม
แต่ว่านนท์จะไม่หลับไม่นอนหรือเปล่าก็ไม่รู้วันนี้
ไม่หลับไม่นอนแล้วไม่นอนแล้วคืนเนี้ย
ไม่นอนทำอะไร
ออกกำลังกายทั้งคืนไง
นอนออกกำลังกาย
อ่า
ช่วงแขน
ไม่อาบน้ำอะไรเงี้ย
<laughs>
อาบอาบพูดเล่น
นนท์จะออกกำลังกายช่วงแขนนะครับผมไหล่ไหล่จะได้ใหญ่ๆนะคุณผู้ชมเนาะ ไปเดี๋ยวจิมมี่ลาทุกคนไปก่อนนะครับไปพบเจอกันในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาใหญ่ๆนะเอาแขนให้ใหญ่ๆนะ
เอ๊ะใหญ่อยู่แล้ว